สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องชาว YouTube สกาย เอฟ ซี ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวรถไถซิ่งครับ ครับสวัสดีไปยังแฟนเพจบ่าวรถไถเงินล้านครับผม เอาคลิปนี้พามาเจาะลึกเจ้า หกหกสี่ศูนย์คันนี้หน่อยโอ้คือเร็วเลยฮะ จวดให้ เอา ส่วนคันนี้เป็นอ่า ที เอส อยู่ข้างๆครับนี่ นี่ก็จวดบ่คอยกันเด้ แต่ว่าหกสี่ศูนย์ขั้นนั้นมัมอีหลีครับถ้าเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อพี่น้องเลยเดี๋ยวที่เอาให้เบิ่งครับ เบิ่งนะครับ เพื่อ อุ้ยหูสั้นทีลี่ หูสั้นทีลี่วันกระต่ายครับมาแล้วครับ เอ้ย เอ้ยสองลำครับเออเอาอีกสองหนาคู่กันพอดี อู้บักขั้นนี่แหละครับเออไว้ให้เว้ย โอ้ สุดยอดพ่อปลา อือ แน่นอนแน่นอน อ้าวตอนถอยผมพาเบิ่งขั้นนี่ครับ ว้าว่านั่งอยู่เทิงตูบ นั่งอยู่เทิงดอกยางพุ่นเนาะหมูเขาพานั่งอยู่ขอบกระทะ สูงอีหลีเลยครับที่เอ็ดนี่ยอมรับเลยว่าสูงแฮง เฮ้ย เอา จังหวะนี้ไผสิกวบดินก่อน ที่เอ็ดถอยไก่กว่าหกสี่ศูนย์อยู่ประมาณ ห้าเมตรครับ ตอนนี้ออกโตมาพร้อมกันแล้วครับ คู่ขี้สูสี สูสีคู่ขี้ คู่ขี้สูสีสูสีบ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 ีหกสี่ศูนย์หกสี่ศูนย์ตามหกสี่ศูนย์ ตามอยู่มันห้าเมตรห้าเมตรห้าเมตรที่เอ็ดทางไหนที่เอ็ดหนีหนีบี บีมาบีมาถอยถอยถอยหนีหนีหนีบ่หนีหนีบ่หนี เออเฮ้ยที่เอ็ด ถึงที่หมาย โอ้ป้าป้าเราก็หอดด้วยกันนะครับ ห่างกันประมาณสามเมตรตอนอดเส้นไส้ โอ้ อ้าวเที่ยวนี้ละ ทากันต้องกันได้ทากันต้องกัน เออ โอ้ระดับอาจารย์อีกหนึ่งท่านนะพี่น้องนะนี่ อู้บ่ธรรมดาบ่ธรรมดาครับ ไม่ไม่มีตำกันได้บานขั้นเดียวนี่ <laughs> เออโอ้ป่าเราคือขับสิ่งดีแต่ว่า เกียร์สองแล้วป่านนี่ แบบไม่ดีเด่น โอ้ย <laughs> โอ้ เรามั่งทีมเลยบ่
บัวเขาเนี่ยแบบห้องสาวถึงแม่แล้วมันที่หนูตัวเขา
โอ้
ก็ไทย
ข้าได้โซกี่เขียว
เออแล้วแรงแห้งใจเลย
ภาพดีๆป่ะ
โอ้ก็แบ่งเพื่อนกันนี่ ไม่หาไม่ใช่ ของเนาะสิหาเลย
พ่อใหญ่วันกดซื่อๆพ่อใหญ่สอบไว้ เขาสิจักว่าได้กล่องใหม่เนาะ เอาแบบคุณตาได้อยู่ อู้
มันบ่ย้อนมันทางย้อนแสงมันบ่ค่อยเห็นปานใดดอก โอ้ เขาเอิ้นทางแข็งเลย
อู้ เห็นหอดหวด
เขาไถเหรอวะเขาส่วนมากเขาไถเลย เขาไถก่อนเขาจั่งดำ มันบ่ได้พลิกวับพลิกวับพลิกวับเลย
อืม
บ่ได้ม้วนดิน
ไถ ได้ระดับมันก็อยู่ไปโลดตั่วแต่ขี้ดินหั้น
อืม
เออนี่เกียร์หนึ่ง